สวัสดียามเช้า เปิดปฐมฤกษ์ด้วยการเล่นน้ำที่ชั้นที่ ยี่สิบหก ข้าวหอมเล่นน้ำเหรอคะ อ่า ชวนเพื่อนๆพี่ๆมาเล่นน้ำกันนะคะ ถ้ามาพักที่โรงแรม Holiday Inn หัวหิน ชั้น ยี่สิบหก สไลเดอร์สำหรับ baby วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ เรามาเรามาพักที่โรงแรมวันที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในช่วง โควิด สิบเก้า เรามาพักโดยใช้สิทธิ์ของรัฐบาลเราเที่ยวด้วยกัน ก็จะประหยัดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาตรการของโรงแรมดีมากๆเลย เชิญชวนอุดหนุนเที่ยวไทยครับ อ่า เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบบริเวณสระน้ำชั้น ยี่สิบหก ของโรงแรม Holiday Inn โอเค เดี๋ยวพาไปดู วันนี้ก็จะ private หน่อย เพราะว่าจะไม่มีคนเลย ชั้น ยี่สิบหก ครับ ก็จะเงียบๆ เหงาๆ บริเวณโดยรอบครับ ก็จะมีจุดบริการเสื้อชูชีพ ผ้าเช็ดตัว เจลแอลกอฮอล์ลงชื่อนะครับ โอเค บริเวณโดยรอบ บรรยากาศก็เป็น Infinity Pool สวยงาม ก็ยังคงเดิมครับ ยังสวย บริเวณเขาตะเกียบด้านนู้น เลียบชายหาดหัวหิน เรื่อยๆเลย Infinity Pool ครับ ใครชอบอาบแดดก็คงถูกใจครับ อากาศวันนี้ฟ้าแจ่มใสมาก สวยงามครับ วันนี้ก็จะ private หน่อย โอเค เชิญชวนครับมาเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยวหัวหินก็พักที่นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูเด็กๆครับ บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีก ครึ่งชั่วโมงเราจะลงไปเล่นสวนน้ำด้านล่างครับ อ่ะเดี๋ยวดู ดูบรรยากาศสวนน้ำด้านล่างก่อนว่ามีคนไหม โอ้ มีคนเล่นด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับ บรรยากาศด้านล่าง โอเค มีคนเล่นอยู่นะ แต่ว่าก็จะ private หน่อย เดี๋ยว เราจะลงไปเล่นกันนะครับ วันนี้ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวรอ สมาชิกก่อน รับรองว่า private สุดๆครับวันนี้ โอเค อ่าดู งั้นขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาเด็กๆลงไปเล่น